มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เป้ย ปานวาดสวมกอดนิหน่า ลั่นหัวอกเดียวกัน โซเชียลร้องอุ๊ยกันรัวๆเลยค่ะ จากกรณีที่เป้ย ปานวาดออกมาเปิดใจครั้งแรกถึงความสัมพันธ์กับสามี รับว่าบล็อก IG เพราะว่าต้องการดูแลจิตใจตัวเอง ขอไม่ตอบเรื่องมีผู้หญิง พูดว่าความสัมพันธ์กับสามีไม่ตอบเรื่องของสถานะด้วยนะคะ และขอไม่ตอบบางคำถามเพราะมีผลกระทบกับบุคคล 2 และ 3 โดยเฉพาะลูก ครั้งนี้ไม่มีน้ำตาค่ะ เป้ยวันนี้ไม่ใช่เป้ยเมื่อวันก่อน ผ่านอะไรมาเยอะมาก ขอคิดถึงลูกๆให้มากขึ้น ยืนยัน ไม่ได้ทะเลาะกัน พูดคุยกันด้วยดีค่ะ ขณะที่ต่อมาเผยโมเมนต์ก่อนที่เป้ยจะให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสื่อ ได้เข้าสวมกอดนิน่าสุธิตา ซึ่งให้กำลังใจเพื่อนทั้งกอดทั้งจับที่หน้า ทั้งยังโพสต์ท่าถ่ายภาพคู่กันด้วยนะคะ เป้ยหันมาถามนักข่าวว่าเอาคู่เลยไหมคะ เป้ย ปานวาดสวมกอดนิหน่าลั่นหัวอกเดียวกัน โซเชียลร้อง อุ๊ย กันรัวๆเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ